เราไม่รู้กลเขาน่ะ เราเสียกลเขาน่ะ ไปเราขู่ มาเทศจะไม่จบมาทำไมแล้ว หมาตะวันก็ไม่ว่าอะไรเดี๋ยวก็ลากเราไปเลยเทศให้จบ เลยตกลงเลยเทศนะเมื่อวานพอไปเห็นแล้วก็มองมาดูกัน สงสาร ก็เลยจำตอนเทศดุ้มประมาณสัก20 นาทีนะไม่มากนะแต่เทศลักษณะมีเร่งหน่อย แล้วมีเข้มข้นหน่อย เมื่อวาน มหาตะวันก็ อยู่ที่วัดสัพปทุมบริเวณนั้นกว้างขวางดีสำหรับที่จะอบรม ภาวนามีเยอะนี่คนมาอบรมภาวนาส่วนเทปเราไว้เป็นประจำเลยฟังว่า เทศทุกวันว่า เทปของเราเอาไว้เป็นประจำเปิดเทปให้พวกนั้นฟัง หนังสือก็ไปแจกไว้บ้างแล้วไม่มากก็แจกไว้พอประมาณ จำได้ไหมเทศเมื่อวานเทศว่าไง เราพูดเทศเองเราไม่ได้จำนะเราไม่ได้เทศเพื่อจำนี่วะ <laughs> เราเทศให้คนต่างหาก ใครจะจำได้ก็จำมันสิ เราจริงๆนะเทศที่ไหนก็ตามเทศแล้วจบหายเงียบหายเงียบหายเงียบ เพราะไม่ได้เทศด้วยความจำ เทศธรรมะป่าว่าแล้วไปจบแล้วหายไปพร้อมพร้อมพร้อม เวลามีคนถามมาเทศอะไรวันนี้ไม่รู้บอกงั้นเลย เพราะก็เราไม่รู้จริงเราจำไม่ได้นี่ ในขณะที่เทศมีอะไรก็พูดไปอย่างที่เราพูดเวลานี้พอพูดจบไปแล้วหายไปพร้อมเลยหายพร้อมเลย เทศซ้ำมันเก่ากี่ร้อยกี่พันครั้งก็จำไม่ได้ <laughs> เพราะเราไปสนใจจะจำด้วยว่าอันนี้เป็นของเก่าของใหม่ ว่ามีอะไรขึ้นในปัจจุบันแล้วก็ว่าไปตามเรื่องปัจจุบันพอจบแล้วหายเงียบไปพร้อมเลย คนเยอะมากเขานั่งภาวนากัน ผู้เทศก็มหาสวรเทศแล้วก็นั่งฟังกันเงียบนั่งภาวนาฟัง ดูเทศนี้
ให้มีสติ
พอเราเลือกได้บ้างว่า
ให้มีสติรักศีลเลย สติ จะทำอะไรให้มีสติรักศีลครับ
คือ ถ้ามีภาคปฏิบัตินี่ก็มีภาคแห่งความหวังเราบอกอย่างนั้นนะ <coughs> ถ้ามีแต่เรียนเฉยๆก็ มันก็เป็นอีกอย่าง ผลไม่ได้เท่าที่ควรถ้ามีภาคปฏิบัติประกอบเข้าด้วยแล้ว ผลก็ได้เหมาะสมตามเหตุที่ปฏิบัติเราก็บอกว่าไง พูดอย่างนั้น ไม่ว่าทางโลกทางธรรมเหมือนกัน มีแต่การศึกษาเราเรียนไม่มีภาคปฏิบัติผลก็ไม่มี ต้องมีภาคปฏิบัติด้วย ยิ่งทางด้านธรรมะด้วยแล้วยิ่งถือเป็นสำคัญเช่นปริยัติขึ้นต้น ได้จากการศึกษาเราเรียนให้เข้าอกเข้าใจในแง่ธรรม ดีชั่วต่างๆให้เข้าใจนี่เรียกว่าปริยัติปฏิบัติที่ดำเนินตามนั้น เข็มทิศทางเดินที่เรียนมาว่ายังไงยังไงก็เดินตามนั้นก้าวตามนั้นตามนั้นนี่เรียกว่าภาคปฏิบัติผลก็ตกออกมา เช่นทำสมาธิท่านสอนให้ทำสมาธิปริยัติเนี่ยเราก็ทำสมาธิผลตกออกมาก็ปรากฏเป็นสมาธิขึ้นที่ใจที่ใจของเรา ไม่ได้เกิดขึ้นที่ไหนนะ ผลทั้งหมดจะเกิดขึ้นจาก ต้นเหตุคือจิตเป็นผู้ดำเนิน จิตเป็นผู้ทำงาน จิตจะเป็นผู้รับผลที่ตรงนั้น ไม่ได้อยู่กับพระพุทธเจ้าสมาธิของผู้ปฏิบัติ เมื่อวานนี้ก็พูดอย่างเหมือนกันพระพุทธเจ้ากังวานอยู่ในหัวใจนาว่าขอให้ลื้อใจออกมา เถอะว่าเวลานี้กิเลสปิดบังมันหมด ทำเข้าไม่ได้ให้เปิดทำให้เปิดกิเลสออกแล้ว เรื่องสมาธิธรรมก็จะกังวานอยู่ในหัวใจของเราบอก ไม่ได้กังวานอยู่ในพระทัยพระพุทธเจ้านั่นเป็นของพระองค์เองบอก ไม่ได้กังวานอยู่ในตำรับตำรา อันนั้นเป็นชื่อตัวจริงแท้อยู่ที่ใจของเรา อย่างว่าบาปนี่ผู้สร้างบาปก็คือใจแน่ บุญผู้สร้างบุญก็คือใจ ใจจึงต้องเป็นผู้รับบุญและรับบาป ความสุขความทุกข์มาเกิดจะเป็นผลเกิดขึ้นที่ใจกังวานอยู่ที่ใจของเรา ใครไม่รู้เราก็รู้เป็นสุขใครไม่รู้เราก็รู้ว่าเป็นทุกข์ภายในจิตใจ เมื่อวานที่เทศอย่างนี้ จนกระทั่งมรรคผลนิพพาน จะปรากฏ กังวานขึ้นที่ใจของเราหายสงสัยหายสงสัย เรื่องพระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้แล้วอย่างไรคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงนั้นพระองค์ทรงรู้ทรงเห็นทุกอย่างแล้วไม่มีปัญหา การนำมาแสดงของพระพุทธเจ้าไม่มีคำว่ารูปว่าคำอะไรไม่มี ด้นเดาไม่มีเป็นสิ่งที่ ออกมาจากความรู้ความเห็นจริงๆสิ่งใดที่นำมาแสดงนั่นสิ่งนั้นรู้แล้วเห็นแล้วเจอแล้วสัมผัสสัมพันธ์แล้วทั้งเหตุทั้งผลพร้อมแล้วนะ แล้วนำออกมาแสดง นี่เวลาเราปฏิบัติตามท่านแล้วก็ไปเจอทีหลังท่านเจอทีหลังท่านก็ยอมรับท่านทีอ๋ออันนี้เป็นอย่างนี้นี่ เช่นสมาธิอ๋อสมาธินี่เป็นอย่างนี้ก็ท่านเป็นสมาธิแล้วนี่ ท่านนำผลของท่านทั้งเหตุที่ท่านดำเนินทั้งผลที่ท่านได้รับแล้วออกมาแสดงแต่เรายังไม่ทำก็ยังไม่เป็น เนี่ยพอเราทำลงไปมากน้อยเพียงไรก็เจอขึ้นมาเจอขึ้นมาเรื่อย ที่นี่พอปริยายออกไป ตามจริตนิสัยวาสนาของผู้ที่รู้ภายนอกกว้างแคบขนาดไหนก็ปิดไม่อยู่อีกเหมือนกัน เช่นท่านบอกว่านรกอย่างนั้นอย่างนี้สวรรค์อย่างนั้นนิพพานอย่างนี้นะ ท่านแสดงพวกเปรตพวกผีพวกอะไรอะไรนะเทวบุตรเทวดากี่ชั้นชั้นใดต่อชั้นใดเป็นยังไงยังไงนี่ท่านเห็นท่านรู้แล้วทุกอย่าง ที่ท่านนำมาแสดงไม่ใช่ท่านไม่รู้ ทุกอนุกระเบียดอนุกระเบียดยังหยาบไปนะนี่ละเอียดก็ไปกว่านั้นอีกความรู้ของพระพุทธเจ้าที่ซึ้งไปหมดทุกอย่าง เนี่ยท่านทรงรู้ตัวเห็นนำมาอันใดที่เป็นวิสัยของมนุษย์ที่จะทราบได้ท่านก็นำมาแสดงให้มนุษย์ฟังสิ่งใดที่เป็นวิสัยไม่ใช่วิสัยของมนุษย์แต่เป็นความเหมาะสมกับ ภพใดภูมิใดท่านก็นำธรรมะนั้นออกไปแสดงแสดงแสดง ไม่อัดไม่อั้นเพราะรู้ไว้หมดแล้วเป็นแต่เพียงผู้จะรับประโยชน์จะได้มากน้อยเพียงไรก็มอบให้ตาม ความสามารถของผู้ที่รับประโยชน์สำหรับภูมิศาสดาและฟังว่าศาสดาเอกคือไม่มีคู่แข่ง ท่านรู้ไม่หมดแล้วทุกอย่างทีนี้พอเราดำเนินตามท่านพอเจอเข้าปั๊บมันก็วิ่งถึงท่านเลยไม่ที่ที่อื่นอ๋อตรงนี้เป็นอ๋อท่านก็แสดงไว้แล้วอย่างนั้นแน่ รู้ไปตรงไหนอ๋อนี่ท่านแสดงไว้แล้วอ๋อท่านแสดงไว้แล้วเนี่ยเราไม่รู้เฉยท่านรู้แล้วแสดงไว้แล้วแต่เราไม่รู้พอเจอเข้าไปนี่ก็น้อมรับน้อมรับ นี่แหละที่ว่ามันจะทนไปได้ไงคนเรา เมื่อของจริงก็เห็นอยู่ประจักษ์ผู้แสดงมีอยู่เนี่ยผู้นั้นรู้ไปก่อนแล้วเราจะไปทนงไงว่าท่านจะไม่รู้ท่านผู้สอนไว้แล้วมันก็ยอมรับยอมรับ เห็นสมาธิเป็นขั้นใดก็เป็นขึ้นในใจเจ้าของเสีย สมาธิออกในแง่ใดมุมใดตามจริตนิสัยพระพุทธเจ้าครอบไว้หมดแล้วรู้ไว้หมดทุกอย่าง พูดถึงเรื่องปัญญาก็เหมือนกัน จนกระทั่งถึงจาก สมาธิจากปัญญาแล้วก็ก้าวเข้าสู่วิมุตติหลุดพ้น จิตหลุดพ้นเป็นยังไงนะ ก็เอาเจ้าของที่ยืนยันเจ้าของรู้แล้วเจ้าของหลุดพ้นแล้วประจักษ์ในตัวของเราแล้ว สงสัยพระพุทธเจ้าที่ไหนพระองค์ ทรงสอนไว้ก่อนแล้วเพราะรู้ก่อนแล้วแน่ มันก็ยอมรับยอมรับ <coughs> ดังที่ท่านว่าดังที่อะไร พระพุทธเจ้า อะไร28พระองค์บ้างเท่าไรพระองค์มีไว้เยอะนะอันนี้ท่านพูดมาไว้พอประมาณพอเรียกว่า เป็น พอที่เราจะนับอ่านได้ท่านนำมาพูด พระพุทธเจ้าที่เรานับอ่านมาได้มันมากขนาดไหนฟังเถอะ ก็เพราะอุบัติอยู่เรื่อยๆโลกธรรมมันนี่มีมาแต่เมื่อไหร่ ไม่มีใครสามารถที่จะดูต้นของสมมุตินี่ว่าเกิดมาได้เมื่อไหร่ และปลายสมมุตินี้จะมีไปสิ้นสุดที่ตรงไหนก็ไม่มีใครกำหนดได้เพราะฉะนั้นการเกิด การตายของสัตว์จึงหาทางกำหนดไม่ได้เหมือนกันนานเช่นเดียวกัน ถ้าไม่มีทางออกแล้วยังไงก็เป็นอย่างนั้นหมุนไปเวียนมาของเก่าของใหม่ไม่จำไม่ได้ กี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านล้านภพที่มาซ้ำกันกับ ภพกับจิตวิญญาณเราดวงเดียวนี่ก็เป็นอยู่อย่างนั้นจำไม่ได้นะ จนกว่ามีอรรถมีธรรมมีความดีพูดง่ายๆความดีเท่านั้นที่จะดึงออกได้นะ ดึงออกนอกอันนี้ได้ <coughs> ดึงออกนอกวัฏวน เหมือนดึงออกจากขอบด้งพูดง่ายๆ เหมือนมดไต่ขอบด้งไต่ไปไต่มาแต่มดไต่ขอบด้งมันมีขอบเดียวสิ ทีนี้จิตวิญญาณที่มันไปมันไม่ใช่เป็นไปขอบคำว่าหมุนเวียนนั่นเป็นเหมือนขอบด้งเหมือนกันแต่มันจะไปภพสูงภพต่ำลุ่มๆดอนๆนั้นประมาณไม่ได้เลย ตามอำนาจแห่งกรรมวิบากกรรม ที่ทำลงไปนี่ไม่มีกำหนด ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้แล้วไม่มีหวังสัตว์ว่างั้นเลย อยู่อย่างนั้นตลอดจะมีสักกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านล้านดวงวิญญาณก็ตาม สัตว์ก็ตามนะ ยังมีจิตวิญญาณดวงใด โผเพออกไปได้โดยไม่มีใครแนะนำสั่งสอนหรือฉุดลากไป ไม่ต้องเป็นอย่างนั้นท่านเหมือนเราเราเหมือนท่านเขาเหมือนเราเราเหมือนเขาเป็นอย่างนี้ ภพใหม่ภพเก่าสับสนปนเปกันอยู่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ เพราะสิ่งที่ปิดบังมันปิดไปพร้อมๆพร้อมๆพร้อมๆกันไปเลย นั่นสิ เนี่ยมันลำบาก ในเวลาพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้แต่ละพระองค์พระองค์ ก็เท่ากับมาลื้อขนสัตว์ออกไป ผู้ที่ควรผ่านไปได้ในเวลาพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนม์อยู่คือ สำเร็จมรรคผลนิพพานหลุดพ้นหลุดพ้นหลุดพ้นอันนั้นเป็นว่าแน่นอนแน่นอนผ่านไปแล้วหมดปัญหาหมดปัญหา ผู้ที่ยังอยู่ก็ค่อยหนุนตัวขึ้นมาเพราะอำนาจแห่งการได้ยินได้ฟังเพราะอำนาจแห่งการสร้างความดีตามหลักธรรมที่เจ้าทรงสอนไว้ด้วยความถูกต้องแม่นยำไม่เป็นอื่นนะ และความดีอันนี้แหละที่ท่านสอนไว้โดยความถูกต้องเนี่ยเราดำเนินตามความถูกต้องของท่านที่สอนไว้แล้วมันก็ก้าวไปก้าวไปก้าวไปเอาภพนี้ได้ระยะนี้เอาภพต่อไปสูงขึ้นเรื่อยสูงขึ้นเรื่อย แล้วพระพุทธเจ้าองค์นั้นมาตรัสรู้ก็มาลื้อขนจากอีกแหละ แล้วก็ที่นี้ก็ผ่านไปได้ผ่านไปได้คุณองค์นี้มาตรัสรู้ก็ผ่านไปผ่านไปนี่แหละที่สัตว์โลกออกได้ เพราะธรรมเป็นบันไดเพราะธรรมเป็นเครื่องฉุดลากพระพุทธเจ้าเป็นถ้าว่าหมอก็หมอเอกทีเดียว ยาก็คือธรรม นี่แหละพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้แต่ละพระองค์พระองค์จึงเป็นของอัศจรรย์มากในโลกนี้เพราะจิตวิญญาณของโลกเนี่ยมีขนาดไหนแล้วมีใครสามารถที่จะมาดึงออกแม้แต่จิตวิญญาณดวงเดียวให้พ้นจากทุกข์ไม่มีได้เลยมีไม่ได้เลย เพราะไม่มีทางพระพุทธเจ้าองค์พระองค์เดียวองค์เดียวองค์เดียวเท่านั้น องค์ใดที่มาตรัสรู้องค์นั้นแหละเป็นผู้สามารถที่จะนำ สัตว์ทั้งหลายให้ออกจากกองทุกข์ได้โดยสิ้นเชิงก็มีเช่นผู้เป็นพระอรหันต์แล้วผ่านเลย ผู้นี้ผ่านเลยนี่ สมมติว่าขอบด้งนั่นเนี่ย คือความหมุนเวียนวัฏฏะก็คือความหมุนเวียน มันหมุนไปหมุนมาสูงต่ำมันหมุนอยู่ในวงนี้แหละวงเกิดวงตายวงเกิดวงตายเกิดภพไหนก็ตายแต่ว่ามันเกิดสูงเกิดต่ำต่างกันเพราะอำนาจแห่งกรรมนี่อย่างนี้ประมาณนั้นได้เลยอันนี้ก็ดี นี่พอพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้แต่ละองค์แล้วเหมือนกับว่ามาดึงออกจากขอบอันเนี้ยขอบวัฏฏะ ออกผู้ที่ควรจะพ้นก็ดึงออกดึงออกผู้ที่ยังไม่พ้นก็หนุนตัวขึ้นมาหนุนขึ้นมาเรื่อยเรื่อย องค์นั้นมาถึงจะนานแสนนานก็ตามแต่โลกนี้มันไม่มีกำหนดว่านานหรือไม่นานอะไร มันเป็นอนันตกาลกำหนดไม่ได้นี่ก็ขนกันไปเรื่อยเลย จิตวิญญาณแต่ละดวงละดวงก็พ้นไปพ้นไปไม่พ้นไปก็หนุนขึ้นมาเรื่อยเรื่อย อย่างผู้ที่มีวาสนานี่ ยังเป็นโจรเป็นมารอยู่ก็ยังเป็นมีวาสนาอยู่ได้แต่ฟังอย่างพระองคุลิมานเราก็เห็นอยู่แล้ว เวลาหลงผิดก็หลงเพราะผู้ที่จะเสี่ยมสอนให้ผิดมีอยู่เยอะ มันก็หลงไปได้คนเราแต่อุปนิสัยที่ฝังอย่างลึกลับภายในจิตใจนั้นไม่สิ้นไม่สูญ โอกาสอันนี้ที่จะโผล่หน้าขึ้นมาก็โผล่ขึ้นมาได้อย่างพระองคุลิมาล ฆ่าคน999คนท่านยังผ่านออกไปได้สบายนั่นฟังสิ เพราะอุปนิสัยเนี่ยมีน้ำหนักมากกว่าการฆ่าคน999คน มีน้ำหนักที่จะผ่านไปได้ที่จะ ฉุดตัวเองออกไปได้เพราะอำนาจแห่งวาสนานี้นั่นเป็นอย่างนั้น พระพุทธเจ้าของเราก็มาตรัสรู้นี่ 2,500 ปี สอนไว้80 ปีหมด อายุสังขารเพราะอายุสังขารนี้เป็นกฎของอนิจจังทุกขังอนัตตาตายได้เช่นเดียวกัน เมื่อหมดวาระแล้วก็ประทานพระโอวาทเอาไว้ นี่คือบันไดนะเนี่ยพระองค์ไปแล้วก็ตามบันไดก็คาดว่าเอาไต่ตามนี้นะว่างั้น ก็ตามเสด็จพระพุทธเจ้านั่นเอง คนนั้นถึงวันนั้นคนนี้ก็ถึงวันนี้เนี่ยคนนี้ก็ถึงวันพรุ่งนี้ ต่อกันไปเรื่อยๆเมื่อกล้าเดินตามทางธรรมของเจ้าถ้ากล้าผิดออกนอกลู่นอกทางแล้วพระพุทธเจ้าประทับอยู่ข้างหน้าก็ไม่มีหวัง คนคนนั้นดังที่ท่านพูดว่าใครที่สร้างตั้งแต่ความชั่วแม้จะเกาะชายจีวรของเราถาคตอยู่ก็ไม่มีหวังที่จะได้ รับความสุขความสบายไปสวรรค์นิพพานได้เนี่ย แต่ถ้าผู้ใดประพฤติปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมตามที่เราถาคตสอนวันนี้เท่ากับเดินตามเราไปนั่นระวังสินี่แหละพระโอวาทของท่าน เพราะฉะนั้นเวลาท่านปรินิพพานแล้วจึงไม่มีปัญหา ในเรื่องการบำเพ็ญคุณงามความดีทั้งหลายว่าจะขาดตกบกพร่องไป ถ้าดำเนินตามธรรมที่ท่านสอนแล้วก็สมบูรณ์เหมือนเราก้าวเดินไปตาม ผู้ไปก่อนก็ไปแล้วผู้เดินตามหลังก็เดินทางสายเดียวซึ่งเป็นสายที่ถูกต้องเหมือนกันก็ถึงเป็นลำดับลำดาไปเช่นเดียวกัน นี่จึงได้เตือนเสมอเตือนพี่น้องทั้งหลายอย่านอนใจให้เห็นที่เป็นวาสนาอัน ล้ำเลิศของเราละที่ได้เกิดมาพบพุทธศาสนานี้ เพราะศาสนานี้เป็นศาสนาของผู้บริสุทธิ์ล้วนๆเลย ถูกต้องแม่นยำทุกสิ่งทุกอย่างเครื่องกลั่นกรองสมบูรณ์เต็มที่แล้วที่จะให้หลุดพ้นจากทุกข์ถึงขั้นจิตบริสุทธิ์ ก็แสดงไว้แล้ว เราดำเนิน เรื่องความขี้เกียจขี้คร้านให้พึงทราบเสมอว่าเป็นภัยต่อความดีของเราต่อหน้าที่การงานที่เป็นผลประโยชน์ อันใดที่ไม่เป็นผลประโยชน์ความขี้เกียจขี้คร้านมันจะพลิกตัวของมันเป็นความขยันหมั่นเพียรทุกสิ่งทุกอย่างใฝ่ฝันกับสิ่งชั่วๆนั่นแหละ เพราะกิเลสมันเป็นอย่างนั้นมันไม่มีของดีที่จะมาฝากมาต้อนเราภาษาภาษามาต้อนมาฝาก มันมีแต่ของชั่ว แล้วมันก็เอาแต่ของความชั่วมา ทำถ้ามีแต่ของดีทั้งนั้น ดังนั้นอันใดที่ขัดข้องต่อธรรมก็คือความขี้เกียจขี้คร้านความไม่เอาไหนนั่น ให้พยายามตัดออกตัดออก เวลามันขี้เกียจมากเอาขยันมากสิ นะอย่างพระท่านทำความเพียร คือเวลาเดินนั่งภาวนามันชักง่วงเอ๊ะไม่ได้มันง่วงคือง่วงมันก็เพื่อจะหลับมันเองไม่ได้ง่วงเพื่อจะไปสวรรค์นิพพานนี่วะ มันง่วงเพื่อหลับ จะทำไงดิมันก็พลิกปุ๊บปั๊บลุกล้างหน้าล้างตาใหม่แล้วลงเดินจงกรมลงเดินจงกรมนี่มันเป็นยังง่วงหรือเข้าป่า พอคิดถึงเสือท่านที่นี่ความง่วงหายแล้วเอาที่เดินจงกรมนั่นท่านหาอุบายพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงท่านต้องทำอย่างนั้นนะนักปฏิบัติ ต้องพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงหลายสันหลายคมไม่งั้นไม่ทันกลมยาวของกิเลสจะหลอกลงหมอนจนได้ไม่ไปที่อื่นแล้วไม่มีอะไรวิเศษเลิศยิ่งกว่าหมอนละสวรรค์นิพพานก็ไม่ไปนอนหลับตื่นแล้วก่อนค่อยไปว่างั้นนะ <laughs> โอ้ไม่ไรแล้วเนี่ยนอนหลับให้สนิทสบายสบายแล้วก่อนแล้วค่อยไปแต่นิพพานค่อยไปสวรรค์เสร็จแล้วมันไม่ไปวันหลังเอาลงสมอนอีกอยู่นั่นแหละ มันเป็นอย่างนั้น ถึงว่ามันสำคัญอยู่นะเรื่องกล่อมเนี่ยโอ้ยกล่อมละเอียดมากนะ ถ้าเรายังไม่เคยเห็นพิษเห็นภัยของมันเห็นกลมายาของมันแล้วจะนำมาพูดไม่ได้เลยบรรดาพระพุทธเจ้าทั้งหลายนั่นแหละเป็น ผู้ที่ทรงรู้ตรงไหนนะพระอรหันต์ท่านรู้ ทันหมดเลย นั่นแหละท่านเอานำเอานั่นแหละที่ท่านเหนือมันแล้วสังหารมันแล้วแล้วนำออกมาประกาศโทษของมันประจานโทษของมันให้เราทั้งหลายทราบแต่เราก็สมัครไปตามมันอย่างที่มันลำบากนะ พอเผลอไม่ได้แล้วติดก้นไปแล้ว บางทีแซงหน้ามันไปซะเลยซ้ำไป มันไงกันว่ายินสูงมากมันมีแต่ลูกศิษย์หลวงตาบัวซะเลยนะมันไม่ใช่ใคร หลวงตามันเคยพาเป็นถ้าจะว่าไปหนักๆนี่มันก็จะเข้าเนื้อตัวเองมันไม่ทราบจะว่าไงตีหน้าแข้งเขาก็คือหน้าแข้งเราตีหน้าแข้งเราคือหน้าแข้งเขาเขากลัวจะเจ็บก็ไม่ตีใช่ไหมล่ะสุดท้ายก็หลับตาไปด้วยกันนี่แหละ หมอนดีนะว่าไปงั้นเสีย <laughs> พากันจำมานะตั้งใจฝึกปฏิบัตินะจิตตรงนี้แน่ ถ้ามี10,000%ก็10,000%อยู่อย่างนี้แหละ จะทุกข์ยากลำบากขนาดไหนมหันตทุกข์ก็ตามจิตตรงนี้จะไม่ชิบหายเลย จะทนทุกข์ทรมานรับผิดชอบตัวเองทุกข์ก็ต้องยอมรับของเรา ถึงจะเกิดก็ให้เกิดในอย่างที่ท่านบอกเป็นอินเป็นพรหมเป็นเทพบุตรเทวดา อย่างนั้น ดี กว่าผู้ที่ไปเกิดไปเป็น ตกนรกอเวจีกี่กัปกี่กัลป์ก็ไม่ได้ขึ้นเพราะคำว่าตกนรกก็แล้วแต่กรรมนะนรกก็มีหลายหลุมสำหรับบรรจุคนประเภทนั้นประเภทนั้นนั้นที่กรรมหนักกรรมเบาต่างกันก็มีอย่างนั้นเหมือนกันที่บรรจุ นรกจะแน่นอัดขนาดไหนก็ตามนรกไม่ได้เป็นทุกข์สัตว์ทั้งหลายนะเป็นกรรมสัตว์ทั้งหลายเองไปแน่นไปอัดไปทุกข์อย่างนั้นไปทรมานอย่างนั้นแต่ไม่ชิบหายใจตรงนี้ เพราะแล้วก็คำว่าทุกข์นี่จะเป็นมหันตทุกข์ก็ตามก็อยู่ในกฎอนิจจังมีสิ้นสุดยุติลงได้แต่เป็นเวลานานเท่านั้น เช่นตั้งหลายๆกัปหลายๆกันกว่าจะพ้นจากทุกข์มาได้แต่หากพ้น แต่ละใครจะไป สละตัวถึงขนาด ตั้งกับตั้งการหลับเสวยทุกข์อยู่นั้นแม้แต่ไฟกระเด็นมาถูกเราเท่านั้นเรายังปัดปุ๊บเดียวมันถึงวินาทีที่ไหน นั่นแหละความทุกข์นิดเดียวเท่านั้นมันก็เป็นภัยแล้ว อันนี้ยิ่งจะไปตกนรกอยู่ต้องกลับตั้งกันถึงจะพ้นจากกรรมแล้วจึงจะมาเกิดโอ้โหแสนสาหัสละทุกข์ใครจะอยาก เสี่ยงไปอยู่นั่น เมื่อเราไม่อยากไปเสี่ยงกับสิ่งนั้นแล้วให้เราทำสิ่งที่แน่ใจต่อเรา สร้างความดีไว้ให้มากความดีนั้นปราชญ์ทั้งหลายไม่มีองค์ใดที่คัดค้านกับต้านทานกันเลยนะเป็นเสียงเดียวกันหมดจอมปราชญ์มีพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยเดียวจอมปราชญ์ ก็พระอรหันต์ท่านเหล่านี้เป็นผู้ที่พ้นภัยจากความดีทั้งหลายจากความดีนะเพราะจึงเทิดทูนความดีแล้วได้รับความทุกข์ความทรมานมากน้อยจากอำนาจของกิเลสจากอำนาจของความชั่วท่านจึงตำหนิอย่างนี้อย่าได้พากันทำนะ เราเป็นผู้ทดลองมาก่อนแล้วเราเป็นผู้สัมผัสสัมพันธ์มาก่อนเข้าสนามแห่งกองทุกข์ทั้งหลายมาก่อนแล้วความหมายว่างั้นอย่าไปหารนะคือที่ว่าความทุกข์อย่าหารว่าใครเจอเขาใครโดนเขามันเหมือนกันหมดนะมนุษย์เราสัตว์เราว่างั้นเพราะเราให้รีบเสียแก้ไว้ตั้งแต่บัดนี้ จิตนี้ไม่มีหลักคำว่าตาย อย่างนี้ ออกจากนี้ก็ไปนั่นนั่นก็ไปนะคำว่าเกิดนั้นหมายถึงว่าไปเข้าร่างใดก็ตามนั่นแหละเรียกว่าเกิด เข้าไปร่างเช่นมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเข้าร่างมนุษย์ ก็ว่าเกิดไปเข้าร่างสัตว์ก็เป็นสัตว์เรียกว่าเกิดนะแต่เข้าร่างเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมหรือเป็นยักษ์เป็นผีก็เรียกว่าเกิดว่าเกิดว่าเกิดแต่ละภพละชาติ จิตดวงเดียวเนี่ยมันไม่ชิบหายมันมีเชื้ออยู่อันหนึ่งฝังอยู่นั่นนั่นแหละเชื้อที่บังคับให้เกิดไม่เป็นอื่นว่างั้นเลย ถ้านี้ยังฝังอยู่ภายในจิตใจแล้วต้องเกิดแน่นอน การเกิดดีเกิดชั่วนั้นมันเป็นอีกแง่หนึ่งคือวิบากกรรมดีกรรมชั่วพาให้เกิดดีเกิดชั่ว แต่คำว่าเกิดเกิดนี้บังคับให้เกิดแน่ๆจนกระทั่งถอนออกหมดดังพระพุทธเจ้าและสาวกท่าน ถ้าถอดถอนทั้งหมดจนไม่มีอะไรเหลือสว่างจ้าเลยมีแต่ธรรมทั้งแท่งอยู่ภายในจิตใจว่าใจก็ได้ว่าธรรมก็ถูก ไม่มีอะไรค้านอะไรเพราะเป็นอันเดียวกันแล้วนะ เป็นอย่างนั้นแล้วทำไมท่านจะไม่เห็นความ มืดตื้อทั้งหลายของสัตว์โลกของท่านเองท่านก็เคยผ่านมาแล้วด้วยความเป็นอย่างนั้น และที่เมื่อเราท่านถึงแดนสว่างกระจ่างแจ้งแล้วท่านก็ประกาศกังวานขึ้นมาในคุณสมบัติแห่งธรรมทั้งหลายเหล่านี้ให้เราทั้งหลายฟังอย่างถึงใจ แล้วความชั่วช้าละโมกท่านก็เป็นผู้ได้สัมผัสสัมพันธ์มาเองว่าทุกขนาดไหนก็ได้ประกาศกังวานให้พวกเราทั้งหลายได้ทราบใครจะเชื่อก็เป็นบุญเป็นกรรมอันดีของผู้นั้นถ้าใครไม่เชื่อแล้วก็ช่วยไม่ได้ หาจำมานะ แล้วลงว่าช่วยไม่ได้ตั้งแต่บัดนี้แล้วตายแล้วไม่มีใครไปกุศลานะหลวงตาบัวไม่ไป ถ้าลงบอกกันขนาดนี้เราไม่ฟังแล้วตายมันลากหลวงตาบัวกุศลาไม่ไปว่างั้นเลยพอพูดอย่างนี้ก็เราก็ระลึกได้เมื่อวานนี้ เมื่อวันศุกร์นี้เขาก็มาโทรมาหาเราให้เรากลับอุดร ว่า วันที่8จะมีคณะเข้าไปมากมาย ให้เรากลับก่อนแล้วเรากำหนดว่าจะกลับวันที่7นะ แล้วยังเมื่อวานนี้มาอีกแล้ว ว่าคณะไหนจะเข้าอีกเป็นร้อยๆวะ ให้เรากลับวันที่6ว่าฟังที่ ท่านเห็นไหม แล้วก็บอกว่ามาร้อยๆก็มาเถอะมาพันก็มาเถอะวัดนี้เคยรับคนเป็นร้อยๆพันมานานต่อนานแล้วเราไม่กลับเราบอกนั่น อันนี้ก็เหมือนกันแล้วบอกฟังไม่ฟังอยู่กุศลธรรมาแปลว่าทำอะไรที่จะทำเราให้ฉลาดให้พ้นทุกข์ จากปากโจรปากมารให้พากันบำเพ็ญนะพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้นะ คำว่ากุศลธรรมาแปลว่าทำบุคคลให้ฉลาดให้เราฉลาดที่ทำเข้าสู่ใจทำไมจะไปโง่ล่ะ ต้องสอนเจ้าของให้ฉลาดด้วยนี่ทั้งที่สอนก็ยังยอมก็ยังโง่แต่พัดตะพือยังฝืนพระพุทธเจ้าอยู่ตายแล้วยังจะมาลากหลวงตาบัวไปกุศลาอยู่โอ้ยไม่ไปเป็นหมื่นแสนคนก็ตายไปเถอะแล้วไม่ไปบอกนี่เหมือนกันกับวัดป่าบ้านป่าเขาจะเข้าอะไรเข้าเถอะเราบอกงั้นบอกว่าเราไม่กลับ <laughs> ว่ากันจำนะ ให้จำมันตั้งบัดนี้นะ ถ้ามันทำมันดีนะในหัวใจเรามันรู้ไปหมดจริงๆนี่นะให้เปิดเอาเวลามันเปิดเอาสิกิเลสนั่นแหละตัวทำให้โง่ที่สุดก็คือกิเลสมีมากมีน้อยทำให้โง่ที่สุดเลยมีมากโง่มากมีน้อยโง่น้อย เวลาธรรมะเข้ากระจายมันเหมือนกับเครื่องซักฟอกนะธรรมะเข้าไปกระจายออกกระจายออกแล้วแสงสว่างจะขึ้นจากหัวใจดวงนี้ ถึงเวลา เอาหาเมฆสลายออกหมดไม่มีอะไรเหลือแล้วไม่ต้องบอกหลับตาอยู่ก็เห็นจะว่าไง เมื่อ ตาใจสว่างแล้วนั่นนะพระพุทธเจ้าเอาตานั้นมาสอนโลกไม่ได้เอาหลับหูหลับตาคนตาบอดอย่างพวกเรามาสอนกันนะตาบอดสอนกันเป็นยังไงตาบอดจูงกันมันจูงลงคลองไม่ได้จูงไปตามถนนหนทางละนี่พระพุทธเจ้าตาดีจูงตามถนนหนทางที่ถูกต้องดีงาม นั่นท่านเป็นอย่างนั้นด้วยกันทุกองค์พระพุทธเจ้าท่านค้านอะไรที่ไหนรู้กันเห็นมันกันหมดตลอดถึงพระอรหันต์จึงไม่มีใครค้านใครได้เลยถ้าลงไปเจออ๋อทันทีเลยเจออ๋อแล้วกราบราบกราบราบเลยนั่นเรียกว่าหลักธรรมชาติเป็นอย่างนั้น หัวใจตรงนี้ไม่หลงเล่นเมื่อไรอะไรจะอัศจรรย์ยิ่งกว่าใจเวลามันเลวมันก็เลว แต่มันไม่ชิบหายนั่นฟังสิ เวลามันฉลาดก็ฉลาดเวลาเลิศเต็มที่ก็เลิศก็ไม่ชิบหายเหมือนกันเลิศก็ทรงความเลิศเอาไว้เช่นนิพพานนิพพานนั่นแหละธรรมชาติของความเลิศอยู่ตรงนั้น นิพพานนิจิตที่บริสุทธิ์นั่นฟังสิเอาแล้วนะพอวันนี้ไม่ดุแล้ว ความจริงดุมาแล้ว น่าจะว่าดุทุกวันมันเคยไปแล้วอ๋อวันนี้ไม่ดุแล้ว ความจริงดุมาแล้ว สำหรับวันนี้จะให้พร ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวาทานติ อายุวันโนสุขังภะลัง เมื่อวันพรุ่งนี้ก็ฉันอย่างนั้นเสร็จแล้วก็ขณะนี้ก็